บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุขคนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่เนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกแปด เสียงดังแน่เนาะพี่น้องเจอเจ อยู่ไก่หมู่เพิ่นอยู่ดิแต่เสียงดัง มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่มันออกพี่น้อง ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ออก เลขบนนา สามหกเก้าเลขล่างก็คือศูนย์สามเด้อพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ดินี่ สดสดร้อนๆเมื่อคืนนี่แหละ ของอาจารย์ไก่เลขวิ่งเข้าตัวร่องนะพี่น้องจับคู่ว่าเขา เอาอยู่ มันล่มพี่น้องมันล่ม เลขวิ่งเข้าตัวร่องนะพี่น้องแล้วเพิ่นเป็นเน้นเจ็ดผลนี่ เลขวิ่งเข้าหกนะพี่น้องได้อนี่ เข้าตัวร่อง พี่หกเก้าพี่น้อง พี่หกเก้า ถ้ามันเป็นสามเนาะพี่น้องถ้ามันเป็นสามมีเข่าสามตัวโตดอยู่นี่ พี่หกเก้าเก้าหกเห็นบ่ เลขมันหลายคู่เฮ็ดจังไดพี่น้องเฮาก็บ่ตัดบ่ซอยอยู่แล้ว เลขมันเก้าคู่พุ่นเนาะ เลขมันเก้าคู่บนล่างมันก็หลายบัดนี้ คิดว่า เอฟ ซี นี่ สิบ่ตัดเลยล่ะ นอกจากผู้ที่มักส่วนตัว หกเก้าเก้าหกนี่ เอาถือว่าบ่เข้าพี่น้องเข้าแต่เลขวิ่งหกนี่ เอาไหมตามกันต่อพี่น้อง เลขมันก็มีเข้ามีหลุดน่ะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักน่ะ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็เข้าใจเลขมีเข้ามีหลุด เพิ่นก็คอมเมนต์มาของ
คุณทันพรหมศรีห้องสองเตียงยี่สิบค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาของคนลึกลับเนาะพี่น้อง ของคนลึกลับของเพิ่นก็เข้าสามงวดติดๆเนาะ บาดนี้มื้อคืนบัดหลุดบาดนี้
คุณขวัญตาห้องสองเตียงสิบเก้าค่ะ
เอฟซี เพิ่นบางคนเพิ่นก็เข้าใจเพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกว่า ธรรมดาเลขมีเข้ามีหลุดหมด ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้าใจ เอาปีใหม่นี่ก็ขอให้พี่น้องเฮามีความสุขความเจริญเนาะพี่น้อง ทำมาค้าขายหรือว่าการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขึ้นไปปีหกเก้านี่ งวดสุดท้ายแล้วเด้อ วิ่งบนล่างให้เก่าเหรอพี่น้อง สาม สามกับสี่ นี่ก็เน้นสามพี่น้อง เน้นสาม
คุณคำไพศรีดามาศห้องสองเตียงสิบห้าค่ะ คุณทองหันห้องสองเตียงสิบแปดค่ะ
สามสอง สามห้า
คุณสุริยะห้องสองเตียงสิบหกค่ะ
สามหก สามเจ็ด สามแปด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด คือเก่าพี่น้อง เก้าคู่คือเก่า ส่วนเลขสามตัว เก้า สาม ห้า
คุณณัฐสิทธิ์ห้องสองเตียงสิบสามค่ะ
สาม สี่ หก มาเบิ่งตัวเน้นนะพี่น้องบ้านนี้ เน้นสามห้า แล้วก็สี่หกหกสี่ บนล่างไปกลับนะพี่น้อง อ้าว ลาวพัฒนา
คุณทองศักดิ์ห้องสองเตียงสิบเจ็ดค่ะ
ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่วันพุธที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกแปด บนล่างวิ่งรูดสามกับสี่เพิ่นเน้นสามร่องสี่ สามสองสามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดเพิ่นเน้นสามห้าสี่หกบนล่างไปกลับ ส่วนเลขสามตัวนี่เก้า สามห้า สามสี่หกพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ขั้นมากกับจังจัดบ่มาเข้ากับพานเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายๆครับผมเอา มันมานั่งแห้งกันพี่น้องก่อนปีใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม